สวัสดีค่ะดิฉันกำลังแย่งอาหารเจ้าที่กินอยู่นะคะ ก๋วยเตี๋ยว3บาท ไอเดียเก๋ๆของการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวการทำธุรกิจ สำหรับคนที่ ไม่ได้อยากจะแค่มากิน แต่อยากจะเล่นด้วย คุณปลื้มก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเนื้อ3บาท วันนี้มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ3บาทเปิดใหม่อยู่ ตรงทาง ไปดอนเมือง ฝั่งขาออกไปดอนเมืองค่ะ สั่งตรงนี้หรือเปล่าคะ สั่งตรงไหนคะสั่งได้ที่นี่หรือว่าไปสั่งที่โต๊ะ สั่งที่โต๊ะ ได้ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยว3บาทนะคะอยู่ทางไปดอนเมืองนี่เองค่ะ มันเหมือนเป็นการเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นถ้วยน้ำจิ้ม เหมือนกินแล้วสนุกเลยค่ะ แต่มันก็สนุกดี กากหมูเขาจะถ้วยละ20 บาทก็เยอะอยู่นะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ บางทีเราก็อยากแค่กินอะไรสนุกสนุก ถ้วยปกติเขาก็มีนะคะถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลามาก ก็จะมีธรรมดา20พิเศษ40 บาท เราจะมาเล่นสนุกกันค่ะมีการกินเราก็ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้สนุกบ้างก็ได้จะเป็นหนึ่งคำสำหรับการกินหนึ่งครั้ง เห็นขนาดถ้วยไหมคะเล็กมาก ก๋วยเตี๋ยวถ้วยน้ำจิ้มจะชิม คำแรกโดยที่ยังไม่ปรุงก่อนนะคะ ข้างในชามก็จะมีเส้นหมี่อย่างเดียวก็มีเนื้อหน่อย รสชาติกลางๆ แต่ว่ากากหมูอร่อยมาก มันแห้งดี ชอบ เกาเหลามาเติม ความเป็นสายเนื้อของเรา มองไม่เห็นถ้วยเลย สนุกดี ให้อารมณ์เหมือนแย่งอาหารเจ้าที่กิน สั่งเหลาเนื้อมาเติม อาจจะมีหลายคนมาทำ challenge อะไรอย่างเงี้ย กินแบบ200-300 ชามแต่นี่10 ชามก็จะไม่หมดแล้วนะ อย่าทิ้งความเป็นเด็กในตัวคุณ ยังมีความสุขเสมอถ้าคุณยัง เป็นเด็กอยู่ทุกวัน คนเราอ่ะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆได้เสมอไม่ว่าสิ่งเล็กๆนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ข้อเสียตรงที่แบบชามมันเล็ก น้ำมันน้อย แล้วมันเย็นไวมาก เนื้อมันก็ให้เยอะไม่ได้อยู่แล้วล่ะมัน3 บาท เราก็เลยซื้อไอ้เกาเหลามาเติม แต่เกาเหลาได้เยอะมาก ได้เยอะมาก กินไม่หมดคือถนนพหลโยธิน เป็นทางไปดอนเมืองค่ะ อยู่ฝั่งขาออกไปดอนเมืองเตี๋ยวในถ้วยน้ำจิ้ม